สวัสดีค่ะ วันนี้ครูหมูจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องพระเสาร์ธาตุไฟนะคะ พระเสาร์ธาตุไฟผิวผ่อง กฤษณพันธ์ดำคล้ำประดับเทพอาภรณ์แก้วมณีนิล ทรงพยัคฆราชเป็นพาหนะ เมื่อโคจรไปรับพระ รัศมีพระอาทิตย์ในระยะที่ 6 แล้ว ก็มาครองธาตุไฟในทิศตะวันตก เฉียงใต้ในระยะที่ 10 จึงมีกำลัง 10 รับกระแสไฟที่พุ่งตรงมาจากพระอาทิตย์ แต่ถ้าว่าเป็น ไฟปลายกระแสจึงอ่อนเป็นไฟด้านๆ ไม่มีเปลวรุ่งโรจน์ เป็นลักษณะฐาน ที่ว่าผิวพรรณดำคล้ำ ถึงกระนั้นทิศของพระเสาร์ก็ยังคงร้ายแรงเพราะเป็นทิศไฟจึงเรียกว่าทิศหรดี ซึ่งเพี้ยนมาจากคำว่าใน ฤดี แปลว่าทิศย่อยละลาย ซึ่งหมายถึงวัตถุใดๆที่แข็งปานใดเช่นหินเหล็ก เมื่อตกไปอยู่ทิศนี้ก็ย่อมละลายหมด พระเสาร์นั้นเป็นเจ้ากสิกรรมและอริยธรรม ธาตุไฟถ่านแสง แดง คล้ำ เย็นเยือกแห้ง ทำให้ใจคอมนุษย์เศร้าวังเวง ชอบสันโดษเงียบขรึม แก่ตัวง่าย เคราะห์โศก มีความลำบากอัตคัด กันดารตกทุกข์ได้ยาก สิ่งเหล่านี้มักเกิดกับดาวเสาร์ให้โทษโดยมาก แต่ที่ ใครที่เกิดแล้วในช่วงของราศีต่างๆที่มีดาวเสาร์เด่นในพื้นดวง ซึ่ง ดาวเสาร์เด่นนี่ก็จะอยู่ หลาย ราศีด้วยกัน เช่นเสาร์เป็นเกษตรอยู่ราศีมังกร ซึ่งในช่วงนี้ดาวเสาร์ก็ มาสถิตอยู่ที่ราศีมังกรนะคะ ซึ่งเสาร์นี้จะเคลื่อนย้ายแต่ละราศีนั้นก็ประมาณ 2 ปีครึ่ง เพราะฉะนั้นช่วงนี้ ราศีมังกรก็ยังได้อิทธิพลของดาวเสาร์ซึ่งเป็นเกษตร ดาวเสาร์เป็นเกษตรอยู่ราศีมังกรนี่ก็จะทำให้อุดมด้วยทรัพย์ มีอำนาจบารมีบางพื้นดวงก็อาจจะเจ้าชู้นะคะ แต่ถ้าในพื้นดวงนั้นดาวพฤหัสเด่นเป็นสีเด่งลักหรือกุมลักก็เรื่องของความเจ้าชู้นี่ก็ จะไม่ค่อยมีไม่มากๆในกรรมตรงเรื่องของกรรมคุณตรงนั้นนะคะ ดาวเสาร์ที่ เป็นประคือไม่สู้ดี เช่นเสาร์อยู่ในราศีสิงห์นี่ก็จะทำให้มัก สิงห์กับกรกฎก็จะผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องของการคบเพื่อนคบมิตร ใช้ชีวิตร่อนเร่หรือไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะ ต้องไปโน่นไปนี่ ส่วนเสาร์ที่เป็นดวงอุดมี ลักษณะคือมีชื่อเสียงอำนาจวาสนา ในทางที่ดีเช่นเสาอยู่ราศี ตุลนะคะราศีตุลก็จะมีอายุยืนมีทรัพย์เป็นปึกแผ่นมีอำนาจในการปกครองคน เสาที่เป็นนิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นั้นก็เช่นเสาอยู่ราศีเมษ อันนี้ ใจน้อยนะคะทำให้คนนั้นใจน้อย หาพึ่งใครไม่ค่อยได้ชีวิตต้องผจญเกี่ยวกับเรื่อง หนักใจบ่อยๆในขณะเดียวกันเสาที่อยู่ราศีเมษนี่ก็ให้คุณในลักษณะของเป็นอีกอันหนึ่งก็คือเป็นมหาจักร ซึ่งคือมีทั้งดีไม่ดีในที่นี้ก็คือแค่ว่าใจน้อยแต่ เรื่องของหลักทรัพย์ หลักฐานบ้านช่องเป็นปึกแผ่นมีฐานะ ร่ำรวยนะคะถึงแม้ว่า จะพึ่งใครไม่ได้แต่ก็รวยเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวล นะคะส่วนเสา ที่ เป็นมิตรกับ ราหูนี่เช่นถ้าเสาคู่กับราหูใน ดวงของคนนะคะอยู่ในราศีต่างๆก็จะให้คุณเกี่ยวกับเรือนนั้นๆเช่นเป็นคู่กันเสากับราหู นะคะก็เรียกว่า เช่นมาอยู่ในเรือนของพฤศจิ อันนี้ก็ ทำให้เขาเรียกว่าเป็นเศรษฐีมั่งคั่งร่ำรวยนะคะเสากับราหูนี่เขาเป็นมิตรกันถูกชะตากันเพราะฉะนั้นใครที่ มีเสาราหูอยู่ในภพราพะ นะคะอันนี้เรียกว่าได้โชคใหญ่ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหรือใครมีเสาจรที่ โคจรไปเจอกันอันนี้ ก็เรียกว่าตอนนี้ราหูนั้นยังอยู่ที่ราศีพฤษภซึ่งกำลังจะย้ายมาที่ราศีเมษนะคะตอนนี้เสาก็ยังอยู่ห่างกันอยู่กับ ไม่ใช่ราหูนี่อยู่เมษนะคะเสาอยู่มังกรเพราะนั้นโอกาสที่จะมาคู่กันในลักษณะของดาวจรนี่ก็ยังอีกนาน นะราหูนี่ปีครึ่งเสานี่2 ปีครึ่งก็น่าจะอยู่ในช่วงอีก2 ปีประมาณนี้นะคะที่จะมาคู่กันใครที่จะเฮงๆรวยๆเรื่องของดาวเสาร์กับราหูที่เขาเป็นคู่มิตรกัน นะคะอันนี้พูดถึงเรื่องเสา ถ้าใครมีเสาเด่นนะคะหรือเสาไม่ค่อยดีตามพื้นดวงเกิดเสานี่เป็นดาวทุกขโทษเช่นใครมีเสาอยู่เรือนเงินก็หาเงินด้วยความยากลำบากถ้าเสานั้นไม่เด่นนะคะ หรือเสาอยู่ในเรือนบุตรเรือนที่5เนี่ยก็อาจจะมีความวิตกกังวลจิตใจนั้น คิดกังวลกับเรื่องลูกถ้าเสาไปอยู่เรือนคู่ก็วิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องคู่เป็น ไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่มีความสุขคือเสาไปอยู่เรือนใดก็เป็นเรือนทุกข์นอกจากว่าเสานั้นเป็น ดาวเด่นในพื้นดวงชะตานั้นถ้าเสากุมลัคนา นะคะของคนที่เกิดในราศีต่างๆถ้าไม่ใช่ดาวเด่นนะคะคือเสากุมลัคนาในช่วงของเสาจรเนี่ย ก็จะเป็น เช่น วิตกกังวลกับเรื่องของตัวเอง นะคะเสีย คนที่รักก็ตายนั่นแหละค่ะคนที่เรารักนั้น เสียชีวิต มีความโศกเศร้าวิตกกังวลกับเรื่องของตัวเองเป็นหลักแอบร้องไห้อยู่คนเดียวนี่คือความทุกข์ระทมของเสาที่กลุ่มลัคนา ถ้าใคร เสา จรมา ตกต้องทับ อาทิตย์ในเรือนชะตานะก็อาจจะสุขภาพทรุดโทรมเจ็บไข้ได้ป่วย เนี่ยตรงนี้คือจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของเสาจร คือใครที่อาทิตย์ สถิต ในเดือนเกิดแล้วเสาโคจรไปเจอนะคะนี่ก็เรียกว่า เสาถ้ามาทับลักษณ์นั้นก็ จะทำให้ เกี่ยวกับเรื่องของดูแลสุขภาพทรุดโทรม พวกนี้นะคะอันนี้ก็คือเรื่องของ เคราะห์ที่เกี่ยวกับเรื่องของเสา ที่ในพื้นดวงเขาบอกว่าทายทุกขโทษให้ทายเสา นะเสาก็มีทั้ง ดีแล้วก็ไม่ดีตามพื้นดวงชะตาแต่ถ้าใครมีเสาเป็นสีนะคะเสาเป็นสีคือนับดาวสีเนี่ยก็เช่นคนเกิดวันพุธกลางวันเนี่ยก็จะมีดาวเสาร์เป็นสีสีนี่หมายถึงสีสง่านะคะ นี่ก็เรียกว่า จะต้องเป็นคนที่ มีหลักทรัพย์มีที่ดินมากร่ำรวย เป็นคนที่รู้จักใช้รู้จักจ่ายนั่นเอง นะคะในช่วงนี้ของ เสามาอยู่มังกรเนี่ยคนที่เกิดเสาวันเสาร์หรือคนที่มีเสาเป็นสี ก็ หรือเป็นมูละคือเรื่องของที่ดินที่ทางอะไรเนี่ยก็ได้โชคเต็มๆกับดาวเสาร์ที่ยังอยู่อีกปีครึ่ง นะคะอันนี้ก็คือพูดถึงเรื่อง ดาวเสาร์ หรือใครที่มีดวงชะตาในพื้นดวง มีดาวเสาร์เด่นเป็นมหาอุดมหาจักรเป็นราชาโชค เป็นเกษตร ก็เรียกว่าได้คุณของดาวเสาร์ในช่วงที่เสาร์นี้เด่นในช่วงนี้ นะคะแล้วก็ ตรงนี้ก็จะทำให้ ถ้าใครอยากขายที่ก็ขายที่ได้เงินเยอะๆหรือไม่มีที่ก็จะได้ที่ทางได้บ้านได้ช่องอะไรจากคุณของเสาในช่วงที่เสาอยู่ มังกรและใครที่เสาเด่นนะคะ นี่ก็เรียกว่า เกี่ยวกับเรื่องของดาวเสาร์ให้คุณหรือให้โทษนะคะเสานี่ก็ อยู่กับ ใครก็วังเวง นะคะเงียบขรึมบางคนก็ไม่ค่อยพูดอันนี้ ก็ดีไปนะคะไม่ต้องไปยุ่งกับชีวิตใครมาก นะคะ วันนี้ก็พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของดาวเสาร์นะคะสวัสดีค่ะ